ปัญหาใหญ่ของประเทศไทยก็คือน้ำท่วมน้ำแล้ง
ยังไงฮะ
อันนี้เนี่ยต้องบอกว่าสร้างความสูญเสียโดยเฉพาะภาคเกษตรกันอย่างต่อเนื่องค่ะหนึ่งพื้นที่นะคะที่ต้องบอกว่ากรมชลประทานให้ความสำคัญอย่างยิ่งก็คือเมืองชัยภูมิ ต้องบอกว่าเป็นเมืองถึงแม้ว่าจะไม่ใช่เมืองหลักของการท่องเที่ยวนะแต่มีเศรษฐกิจในเมืองชัยภูมิอยู่เยอะนะคะ
มีการเดินทางเชื่อมต่อพอสมควร
ถูกต้องค่ะทำให้มีโครงการนี้ค่ะชื่อว่าโครงการบรรเทาอุทกภัยเมืองชัยภูมิที่กรมชลประทานเนี่ยเข้าไปดูแลเพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายต่อชีวิตทรัพย์สินการประกอบธุรกิจต่างๆของผู้คนประชาชนในพื้นที่รายละเอียดของโครงการนี้เป็นอย่างไรไปติดตามในรายงานนี้ค่ะ
น้ำท่วมที่ชัยภูมิทำให้พื้นที่การเกษตรท่วมสูงอยู่ประมาณ120 เซนเป็นทะเลน้ำไปหมดนะครับ
จังหวัดชัยภูมิมักประสบปัญหาน้ำท่วมซ้ำซาก โดยเฉพาะในเขตเทศบาลเมืองชัยภูมิ เมื่อถึงฤดูมรสุม น้ำหลากจากลำน้ำปะทาว และลำน้ำสาขาจะไหลบ่าเข้าท่วมพื้นที่เศรษฐกิจสำคัญ สร้างความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน กรมชลประทานได้ตระหนักถึงความเดือดร้อนของประชาชน จึงดำเนินโครงการบรรเทาอุทกภัยเมืองชัยภูมิ เพื่อแก้ไขปัญหานี้อย่างยั่งยืน
สืบเนื่องมาจากเกิดเหตุอุทกภัยนะครับของจังหวัดชัยภูมิในปี 2553 ครั้งล่าสุดเลยเนี่ยก็ในปี 2564 กรมชลก็ได้ทำการศึกษาแนวทางที่จะลดผลกระทบจากอุทกภัยของเมืองชัยภูมิ หลักๆเลยนะครับในการแก้ปัญหาให้กับพี่น้องชาวชัยภูมินะครับเป็นการบรรเทาอุทกภัยที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับโดยการก่อสร้างคลองผันน้ำลำมะทาวสะเทวดา นำน้ำที่จะไหลเข้าสู่ตัวเมืองเนี่ยระบายออกทางด้านทิศตะวันออกนะครับประมาณ 150 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีส่งผลให้น้ำที่จะเข้าตัวเมืองเนี่ยในช่วงฤดูน้ำหลากเนี่ยถูกระบายออกไปทางด้านตะวันออก 200 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับแล้วก็จะเหลือน้ำไหลเข้าเมืองเพียง 125 ซึ่งในตัวเมืองเองเนี่ยลำห้วยต่างๆสามารถรองรับได้ 145 นะครับก็เป็นการช่วยบรรเทาอุทกภัยที่เกิดขึ้นในเมืองชัยภูมิในอนาคตได้ครับ
เริ่มปลูกฝรั่งกิมจูทีนี้หงเป่าสือก็เริ่มมีราคาก็เลยนำหงเป่าสือมาปลูก เมื่อก่อนก็น้ำก็ท่วมนะครับแต่น้ำท่วมในช่วงนั้นก็มาไว ก็แห้งไวกรมชลประทานก็เริ่มมาก่อสร้างปตร.ก็เป็นผลดีนะครับพี่น้องเราก็จะได้รับผลประโยชน์จากปตร.เพื่อจะเอาไปหล่อเลี้ยงในการเกษตรได้
ถือว่าเป็นภารกิจหลักของกรมชลประทานในการที่จะสร้างความมั่นคงทางน้ำในการลดผลกระทบจากอุทกภัยให้กับพี่น้องเกษตรกรและก็ประชาชนในพื้นที่นะครับผมเจ้าหน้าที่ชลประทานก็มีความภาคภูมิใจที่ได้มาทำโครงการนี้ให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีตามวัตถุประสงค์ครับ
ขอบคุณนะครับกรมชลประทานที่มาดูแลแก้ไขโครงการอุทกภัยก็ได้รับผลประโยชน์อย่างมหาศาลเลยครับ
โครงการบรรเทาอุทกภัยเมืองชัยภูมิ โครงการชลประทานแห่งนี้ไม่เพียงเป็นเส้นทางลำเลียงน้ำ แต่ยังเป็นเส้นทางสู่ความมั่นคงในชีวิต ที่ไม่เพียงสร้างความมั่นคงด้านน้ำ แต่ยังสร้างความมั่นคงทางการเกษตร ลดความเสียหาย ลดค่าใช้จ่ายจากปัญหาอุทกภัย และยังสร้างคุณภาพชีวิต สร้างรายได้ให้กับเกษตรกร นับเป็นการพัฒนาที่ยั่งยืน ตามแนวทางของกรมชลประทาน ที่มุ่งพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนอย่างแท้จริง
ถ้าชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามทุกช่องทางของฐานเศรษฐกิจด้วยนะคะ